สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้จะชวนมาทำซอสเทริยากิค่ะ นะคะ เริ่มต้นนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงในหม้อค่ะนำขึ้นตั้งไฟกลางนะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ผงดาชินะคะ หรือว่าผงปลาคัตสึโอะนะคะ อันนี้สามารถซื้อได้ที่แมคโครนะ อันนี้ปู้ซื้อมาประมาณกล่องหนึ่ง300นิดๆค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ ทีนี้นะ จากนั้นนะคะก็จะเติมโชยุค่ะ ใส่โชยุลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยมิรินค่ะ ใส่มิรินลงไปแล้วนะ จากนั้นก็จะใส่ขิงผงหรือว่าขิงป่นค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นขิงแก่หั่นแว่นก่อนนะคะ ขออภัยด้วย แล้วก็ใส่ขิงผงหรือว่าขิงป่นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ จะเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ แต่อันนี้ปู้เลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปแล้วนะคะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ตั้งไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราต้องการที่จะได้ซอสที่ข้นๆนิดนึงนะคะ พอใช้ไฟกลางไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็หรี่ลงใช้ไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็จะเคี่ยวไปประมาณ 15-20 นาที แล้วแต่ความข้นที่เราอยากจะได้เลยค่ะ ในระหว่างที่ตั้งไฟหรือว่าเคี่ยวตัวซอสอยู่นะคะ ต้องหมั่นคนนะคะ คอยหมั่นคนเป็นระยะๆด้วยค่ะ ทำซอสตัวนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ปู้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ เนี่ยค่ะ กำลังจะได้ที่แล้วค่ะ เราต้องการความข้นความอะไรแบบไหนก็ตามสะดวกนะคะ แต่อย่าลืมว่าพอเราทิ้งให้เขาเย็นตัวลงนะคะ ซอสเขาก็จะมีความข้นขึ้นค่ะ ปลาซาบะปู้ได้มาแบบแช่แข็งนะคะ 2 ชิ้นนะคะ ซื้อนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้เอามาซับด้วยกระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่นะคะ ซับเอาน้ำออกนะคะ จากนั้นก็จะโรยเกลือชมพูนะคะ แล้วก็พริกไทยดำบดค่ะ ให้ทั่วๆทั้งสองด้านเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำลงทอด นี่ค่ะ โรยเกลือก่อนนะคะ ใช้เกลือสีชมพูหรือว่าเกลืออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ ตัวไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะโรยด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็มีน้ำมันงาด้วยนะคะ เหยาะน้ำมันงาลงไปนิดนึงนะคะ จะช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ ทำให้ปลาของเรามีความหอมนะคะ เวลาที่เรานำมาย่างนั่นเองค่ะ จัดการนะคะโรยเกลือกับพริกไทยนะคะ รวมถึงน้ำมันงานะคะ ให้ทั่วๆทั้งสองด้านเลยค่ะ น้ำมันงานี่แนะนำเป็นน้ำมันงาของเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนะคะ เป็นน้ำมันงาสกัด 100% นะคะ จะมีความหอมนะคะ เนี่ยค่ะ เหยาะลงไปแล้วก็เอามือลูบบางๆค่ะ ปูใช้กระทะแบนนะคะ ตั้งไฟกลางค่ะ เหยาะน้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนแล้วนะคะ ก็จะนำปลาลงไปจี่หรือว่าลงไปกริลค่ะ อันนี้นำด้านหนังลงไปกริลก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ด้านหนังเขาสุกนะคะ สุกเหลืองตึงๆตัวแล้ว ค่อยพลิกด้านเนื้อนะคะ ลงมาย่างให้สุกทั่วเสมอกันค่ะ พอด้านหนังนะคะ สุกทั่วนะคะ ด้านหนังสุกเหลืองทั่วดีแล้ว ก็กลับด้านเอาด้านเนื้อลงไปทอดนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห สีสันนะคะ เนี่ยค่ะ เหลืองแบบนี้สุดยอดเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆ อยากจะให้จอมือถือจอคอมของเพื่อนๆนะคะ มีกลิ่นนะ จะได้รับรู้ถึงกลิ่นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวซอสที่เราทำเอาไว้แล้วนะคะ ใครจะราดลงไปตัวปลาแล้วก็ให้เขา คลุกเคล้านะคะ อยู่ในกระทะเลยก็ได้ แต่ปู้ชอบที่จะเอาแปรงนะคะ จุ่มตัวซอสแล้วก็ค่อยๆทาค่ะ เดี๋ยวจะทาด้านหนังก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับด้านเอาด้านเนื้อมาทานะคะ แล้วกลับด้านหนังมาทาอีกทีหนึ่งเพื่อให้ซอสของเรานะคะ ซึมซาบลงไป ที่ตัวปลาค่ะ เนี่ยค่ะ พลิกด้านตัวหนัง เอาพลิกด้านหนังลงนะคะ แล้วก็เอาตัวด้านเนื้อปลาขึ้นมา ก็เอาแปรงจุ่มซอสนะคะ ทาให้ทั่วๆค่ะ โอ้โห ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ทาซอสให้ทั่วๆสัก2รอบค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใครจะทารอบเดียว 2-3 รอบก็ได้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตัวซอสเทริยากินะคะ ก็ทำง่ายมากๆด้วยนะ เป็นอาหารที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมากจริงๆค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ ก็จัดลงจานค่ะ เนี่ยค่ะ ตักลงวางบนจานนะคะ เสิร์ฟกับข้าวสวยนะคะ ร้อนๆ พริกน้ำปลาสักถ้วยนะคะ โอ้โห สวรรค์เลยค่ะ จัดวางลงบนจานแล้วนะคะ ก็อยากจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวปลาอีก ก็เอา ก็สามารถนำซอสนะคะ เอามาทาได้อีกนะคะ จะได้มีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอีกเหมือนกันนะ แต่อันนี้ปู้ทานรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นนะคะ แล้วมันก็ดูเงาสวยงามด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะหาของมาตกแต่งค่ะ เดินไปหน้าบ้านนะ ไปหยิบนะคะ ไปตัดเอาตัวดอกพวงชมพูนะคะ ดอกพวงชมพูนี่เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถรับประทานได้ ก็เอามาตกแต่งจานให้ดูสวยงามค่ะ เป็นไงคะ อาหารนะคะในคลิปนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้ปู้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ